สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆนะฮะช่องปู่เยี่ยมพารวยเสนอ วิธีการทำสูตรง่าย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 ไม่ยากนะแต่บางสูตรก็สลับซับซ้อนอยู่นะ แต่ก็พยายามอธิบายให้มันง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องไป รอหลักนั้นหลักนี้มาบวกให้ยากบวกไปแล้วมันจำไม่ได้นะอ่ะ เราใช้วิธีการสังเกตตัวเลขเอานะ เรียกว่าใช้สติ เอตังสติงนะใช้สติปัญญานะ คอย สอดแนมดูอริยบทของตัวเลขว่ามันเคลื่อนไปยังไงจับยังไงนะ แล้วก็เรารู้ทางกลศึกของมันนะ พม่ายกมาทางทางเจดีย์สามองค์ อีกสิบปียกมาอีกเข้าเจดีย์สามองค์อีกนะมันมาแบบไหนนะ เราก็รู้กลเม็ดเด็ดพายของมันหมดแล้วนะนี่เป็นซะอย่างนั้นอ้าวตามชมถ้าไม่เขียนปลายปากกาให้ชม ดูไม่ออกนะครับ ตามปลายปากกาดีๆนะจะเขียนให้ชมอ้าว หมุนกล้องไปทางไหนดีทางทุ่งนาก่อนนะ ไปทางทางนี้ก็เปลี่ยนนะปลูกอ้อย ทางหนึ่งทุ่งนาทางหนึ่งปลูกอ้อยทางหนึ่งเลี้ยงวัวโอ้ไม่อด อ่ะมาฟังคำเตือนกันสักก่อนนะครับผมก่อนที่จะ ติดตามรับชมคลิป เอ่อมันยากตอนผมจะลุกขึ้นนี่แหละนะฮะ ใช้ปากกาสองสีนะใช้สีระบายให้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยนะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง ใช้นานจนเก่าเลยแหละนะ อ่ะตารางเก้าห้องนะ ใช้หลักหน่วยเขียนลงไปนะ แม่ขยับยากนะอึดอึดอึด เดี๋ยวงวดเก่างวดเก่าก็จะเขียนให้ดูให้ชมหน่อย อ่าขยับยังไม่ได้ที่นะอึ๊บ อ่ะตามชมนะเขียนตัวไหนก่อนเอาสีน้ำเงินเขียนนะ เอาเอา หลักหน่วยนี้มาเขียนนะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้านี่เก้าเจ็ดมันจะออกตัวไหนนะ ดูไม่ออกเลยนะครับผม มันจะมาเจ็ดหนึ่งห้าเหรอหรือสามหนึ่งเก้า หรือศูนย์หนึ่งสองหรือแปดหนึ่งสี่ เราใส่ตัวเลขลงไปอีกนะ ให้มัน อยู่ด้วยกันให้มันแต่งงานกันนะ เจ็ด ใช้เลขแทนกันนะ ใช้เลขแทนกันเลขแทนเจ็ดก็คือสองนะ อ่าเอาตัวเขียนไว้ตรงนี้นะสองสอง แทนเจ็ดนะเอาสอง แปดก็คือสาม เก้าก็คือสี่ไล่ไปเลย ศูนย์ก็คือห้าหนึ่งก็คือหก สองก็คือเจ็ด สามก็คือแปด สี่ก็คือห้าเอ้าเก้า ห้าก็คือศูนย์ เสร็จแล้วจับเลขวิ่งนะ วิ่งห้องไหนวิ่งห้องไหนอ้าวห้องที่เลขวิ่งนะ มันจะอยู่ห้องนี้นะครับผม นี่ห้องวิ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งกับหกนี่ แต่เชื่อไหมว่า มันวิ่งหนึ่งกับหกแล้ว เราก็จับคู่กันนะ วิ่งหนึ่งกับหกอ่าถ้าสมมติว่า จับขึ้นไปทางนี้จับลงมาทางนี้นะอ่าวิ่งหนึ่งกับหกนะ ตัววิ่ง วิ่งหนึ่งอ่าตัววิ่งหกอยู่ตรงนี้นะ หกวิ่งขึ้นไปทางนี้นะอ่าลองดูนะครับผมมันจะไปตัวไหน นี่นะ มามาถ้ามาลงมาสี่กับเก้าขึ้นไปสี่กับเก้ามันตัวเดียวกันนะ ก็จะได้ที่ หกเก้าหกสี่ ถ้าวิ่งหนึ่งนะ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถ้า หกวิ่งไปเจ็ดสองนะ หนึ่งไปเจ็ดสองก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หกเจ็ดหกสองเหมือนกันทางนี้ อ่าไปครบหมดหรือยังยังไม่ครบนะ เอามาที่ เอามาที่ศูนย์ห้าดีไหม หรือจะเอาไปที่ศูนย์แปดอ่าหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งสามนะ หกแปดหกสาม พอหรือยังครับผม อ้าวเหลือที่เราไม่มาก็คือศูนย์กับห้านะเอามาลองดูสิ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หกศูนย์หกห้า มีเท่านี้นะ อ่าบางคนเยอะไม่กลัวนะมีเท่านี้ซัดหมดเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันมากไปนะ มันมากไปคัดเลือกเอาครับผม ใครชอบตัวไหนนะ สำหรับผมแล้วเอาตัวนี้เม็ดเดียวนะ นี่ หกสี่นี่เม็ดเดียวมันแรงนะ สองเม็ดก็ได้หกแปด หกสองก็ได้นะ หนึ่งไม่มานะหรืออาจจะมานะ เจ็ดนาทีแล้วนะครับผม มาประมาณนี้นะ อ่าจะทำงวดอื่นๆให้ดูนะงวดเก้าเก้าศูนย์มันมาไหม อ่าเดี๋ยวจะเขียน ใส่สมุด ใหญ่ๆให้ชมนะ เก้าเก้าศูนย์มาไหมลองชมดูนะเพราะว่ามีเวลาเหลืออยู่ เก้าเก้าศูนย์เราตั้งที่เลขศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด พอแล้วอ่ะ เติมเลขแทนกันใส่ลงไปห้า หกเจ็ด สามแปดสี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสองแปดสาม อ่าขีดเป็นห้องให้หน่อย วิ่งสี่กับเก้านะ วิ่งสี่กับวิ่งเก้า สี่ไปสองกับเจ็ด สี่สองสี่เจ็ด เก้าไปสองกับเจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ด ถ้ามันลงมาข้างล่างมันก็ลงมาตรงนี้แหละนะมันจะไม่ไปเฉียงนะมันจะมาตรงๆนะ อ่าปรากฏว่าออกไปที่ เก้าเจ็ดนะ อ่าถ้าเราจับมาช่องนี้นะ จับอีกก็ได้นะ สี่หกสี่หนึ่ง เก้าหกเก้าหนึ่ง นี่มามุมนี้นะ ก็ ชนเลขล่างพอดีออกล่างเก้าหนึ่งนะ เห็นไหมเห็นไหมถ้ามันสูตรนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า ผมจับมาแล้วผมมีวิธีจับเอาช่องเดียวช่องเดียวสองช่องเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะ แต่ว่าเขียนให้ชมเฉยๆนะ ไอ เอฟ ซี แฟนช่องดู นะว่า ทำแล้วสังเกตไปด้วยทำไปด้วยท่านก็จะเห็นว่า เลขวิ่งกันมาอย่างนี้นะฮะอ่ะเลขวิ่งสี่กับเก้างวดที่แล้วนะเข้าเก้าตามระเบียบบนล่าง อ่างวดนี้เลขวิ่งหนึ่งกับหกนะฮะท่านว่ามันจะมาตัวไหน ผมว่ามาหกแน่นอนนะ คิดว่าไม่มาด้วยกันนะคิดว่าหกมาแน่นอน ถ้าหกเม็ดเดียวคือหกสี่นะ จับหลักร้อยใส่ดีไหม เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด เออหลักร้อยก็อยู่ใกล้ๆกัน ศูนย์เก้าเจ็ด อ้าวเจ็ดหกสี่ตัวเดียว เห็นแล้ว หลักร้อยนะ อ่ะให้เม็ดเดียว นะ จะให้ล่างนะครับผมล่างเอาทะแยงใส่กันนะเนี่ยศูนย์สอง เจ็ดสองศูนย์ห้ามาหนึ่งตัวนะเจ็ดห้ากับศูนย์สอง เจ็ดห้าศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดได้นะ อ่ะเอาบนไว้ก่อนนะล่างก็บอกไว้หลายคลิปแล้วนะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ แรงล่างนะ อ่าพวกนี้ก็ชุดบน หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพระจากเท่านี้นะเราจะเขียนรอผลทิ้งท้ายกันไว้ตรงนี้นะ รอผลสิบหกทคหกส่งท้ายปีใหม่ ตอนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคดีนะ ได้กินรางวัลที่เจ็ดหกสี่เจ็ดสี่หกกันไปเลยนะ หรือหกสี่เจ็ดก็ว่ากันไปนะ เอาเงินแสนเข้ากระเป๋านะครับผมโชคดีมีสุขกันทุกท่านนะ ปู่เยี่ยมพารวยก็ค่ำแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ